พบมุมมองใหม่กับการเป็นมหาวิทยาลัยของสังคม มอนอมอนิเตอร์จะหามุมมองใหม่ๆในเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ มอนอ มอนิเตอร์ ค่ะ ดิฉันเกียรตินารีทชีพันธ์ค่ะ
ค่ะ ดิฉันสุธินี พูลเคนครค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ มาบอกเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะคะ เป็นเรื่องแรกเลยละกันนะคะ
ค่ะ
ยังอยู่ในกระแสค่ะนะคะ ก็คือท่องเที่ยวที่เขาค้อนะคะ
อืม
ทั้งนี้ค่ะ สำนักงานประสานงานการวิจัยและพัฒนาเชิงพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง สกว นะคะ ก็มีการที่จะเตรียมเปิดตัวแล้วก็แถลงข่าวค่ะ งานวิจัยที่มเรศวรนะคะ ได้จัดทำขึ้นค่ะ เพื่อพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวแบบมีส่วนร่วม โดยชุมชนบนถนนหลวงแผ่นดินหมายเลข สิบสอง นะคะ น้องก้อย
ค่ะ
พิษณุโลกหล่มสักค่ะ ภายใต้การสนับสนุนงบประมาณทุนวิจัยนะคะ จากทางสกว ค่ะ โดยเส้นทางดังกล่าวนี้นะคะ ต้องเรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวเส้นทางที่ในฤดูกาลที่แตกต่าง
ใช่ค่ะ
ค่ะ ในฤดูกาลที่แตกต่างในความหมายนี้คือว่า อย่างที่เขากำลังจะเปิดตัวนี้คือฤดูหนาว
อือฮึ
อืม นะคะ และถัดไปจะเป็นฤดูร้อนนะคะ
ค่ะ
ฤดูร้อนเดี๋ยวเขาจะไปบอกกันว่าจะเที่ยวได้ที่ไหนอีก อืม แล้วก็ฤดูฝนคุณจะมาเที่ยวที่เขาค้อเนี่ยที่ไหนอีก
อืม ค่ะ
อยู่บนเส้นทางถนนทางหลวงนะคะ
อือฮึ
หมายเลข สิบสอง ค่ะ หรือที่เรารู้จักกันก็คือรูทสิบสอง นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ทั้งนี้ก็จะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ค่ะ นะคะ พิธีเปิดก็จะเริ่มกันตั้งแต่เวลาอะไรคะน้องก้อย
ประมาณ สี่โมงเย็นนะคะ ก็ร่วมลงทะเบียนนะคะ ร่วมงานแถลงข่าวค่ะ เปิดเส้นทางการท่องเที่ยวนะคะ พร้อมเดินชมนิทรรศการค่ะ ผลงานวิจัยนะคะ บูธผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ การออกร้านของผู้ประกอบการนะคะ ภาพถ่ายจากงานวิจัยนะคะ พร้อมรับประทานอาหารค่ำร่วมกันค่ะ
ค่ะแล้วก็
พร้อมก็มี เอ่อ เครื่องดื่มพื้นเมืองด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
จากนั้น หลังจากนั้นนะคะ จะมีการแสดงพิธีเปิดค่ะ ฤดูที่แตกต่างค่ะ บนเส้นทางรูทสิบสองนะคะ
ค่ะ แล้วก็เห็นว่าจะมีเปิดตัวนะคะ หนังสั้นด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ประมาณ หกโมงครึ่งนะคะ จะมีการเปิดตัวหนังสั้นนะคะ ชื่อว่าลมหนาว
ค่ะ น่ารักเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ช่วงนี้ก็ยังหนาวๆอยู่นะคะ
นะคะ
ทราบมาว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าจะจะหนาวขึ้นอีก
<chuckles> ใช่ค่ะ อีกเล็กน้อยนะคะก่อนที่จะเข้าสู่หน้าร้อนแบบเต็มตัวนะคะ
ใช่นะคะ อืม ค่ะ
ค่ะ ก็งานวิจัยดังกล่าวนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นมีส่วนช่วยชุมชนเยอะมากนะคะ
ค่ะ
อย่างเราอาจจะไม่เคยรู้เลยว่า ยังมีร้านเล็กๆนะที่ อ่า ชาวบ้านเนี่ยได้ดำเนินการจัดทำกันขึ้นมาเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสินค้าของชุมชนค่ะ ก็ ก็จะมาเปิดตัวกันในงานนี้นะคะ ค่ะก็ไปเที่ยวกันได้นะคะ
ค่ะ
ในวันที่ สิบสอง นี้นะคะ
ค่ะ
ณ บริเวณ
The Front บี เอ็น Farm นะคะ อำเภอเขาค้อ
ค่ะ
จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะคะ
ค่ะ เขาค้อนี่ไปได้ตลอดจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยดิฉันไปมาก็ยังหนาวอยู่
อืม นะคะเที่ยวได้ทั้งปีจริงๆ
ค่ะ เที่ยวได้ทั้งปีค่ะ
ค่ะ
สำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะ ทางวิชาการกันนิดนึงนะคะคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัย
ค่ะ
Naresuan ค่ะ ได้จัดโครงการนะคะ วิชาการทางรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ จัดในหัวข้อที่ว่า การบริหารร่วมรัฐกับสังคมด้วยนวัตกรรมสังคมค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาค่ะ ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์ค่ะ คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัย Naresuan ค่ะ สำหรับภายในงานนะคะ จัดให้มีการบรรยายทางรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ โดยดอกเตอร์วิเชียรอินทศรีค่ะ หัวหน้าภาควิชารัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ นอกจากนั้นค่ะ ยังมีการสัมมนาทางวิชาการด้วยนะคะ เรื่องการบริหารร่วมรัฐกับสังคมด้วยนวัตกรรมสังคมค่ะ โดยดอกเตอร์อมรศักดิ์กิจธนานันท์นะคะ ท่านเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรการจัดการภาครัฐและเอกชนค่ะ มหาบัณฑิตของสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ค่ะ
ค่ะ ก็มาร่วมงานกันได้นะคะ ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดท่านใดจะมานะคะ ก็มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก สอง หนึ่ง หก หก ค่ะ
ค่ะ ในวันและเวลาราชการนะคะ
ค่ะ
อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับโรงงานขนาดเล็กนะคะ ต้องเรียกได้ว่าโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปค่ะ มักจะไม่รู้ว่าการที่เราสามารถที่จะควบคุมพลังงานนะคะ
อืม
แล้วก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกด้วยนะคะ
ค่ะ
ทั้งนี้เองค่ะ ศูนย์วิจัยและจัดการทางด้านพลังงาน คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัย Naresuan นะคะ ขอเชิญชวนผู้ประกอบกิจการโรงงานขนาดเล็กนะคะ และกลุ่มอุตสาหกรรมค่ะ ทั่วประเทศนะคะ สมัครเข้าร่วมโครงการนะคะ ประหยัดพลังงานสำหรับโรงงานขนาดเล็กภายใต้ค่าใช้จ่ายในการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีระบบผลิตสีเขียว ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและชุมชนค่ะ ทั้งนี้นะคะ ต้องเรียกได้ว่าโรงงานนะคะ ที่มีใบอนุญาตในการประกอบกิจการนะคะ รองอสี่นะคะ ค่ะ ถ้าหากไม่เข้าร่วมโครงการดังกล่าวนี้นะคะ อาจจะไม่ได้รับใบอนุญาตต่อนะคะ
อือฮึ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก สาม ห้า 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 นะคะ ก่อนวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพื่อเพื่อประโยชน์ของท่านด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
ค่ะ วันนี้เราก็มีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะ
สัปดาห์หน้าค่ะ เราก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากอีกค่ะ วันนี้หญิงกับก้อยนะคะ ต้องลากันไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รู้ว่ายังห่างไกลสายตา แม้ว่าเธอผ่านมาทุกวัน อยากให้เธอรู้ ว่าหนึ่งคนที่ไม่มีความสำคัญ อยู่ตรงนั้นเพื่อรอคอย รักที่เธอไม่เคยต้องการ แม้เวลาจะนานเท่าไร ถ้าหากเธอเกิดเหงา แต่บังเอิญไม่รู้จะคิดถึงใคร ให้เป็นฉันได้ไหม ขอเป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงก็พอ แค่ได้มองเธอไกลๆอยู่ในมุมนี้เพื่อรอ ถ้าบังเอิญวันใด ที่เธอไม่มีใคร เธอจะรู้ว่ามีคนหนึ่งที่อยากขอ รอเธออยู่ตรงนี้ แม้ความจริงจะไกล เหลือเกิน ที่เราจะได้เดินด้วยกัน ก็ทำได้แค่หวัง ว่าจะมีสักวันที่เธอไว้ วัน และมองเห็นฉันได้สักที ขอเป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงก็พอ แค่ได้มองเธอไกลๆอยู่ในมุมนี้เพื่อรอ ถ้าบังเอิญวันใด ที่เธอไม่มีใคร เธอจะรู้ว่ามีคนหนึ่งที่อยากขอ ให้เป็นเพียงแค่คนสุดท้ายที่เธอจะคิดถึงกันอย่างน้อยคงมีสักวันที่เธอจะหันมามองแม้ไม่ใช่ที่หนึ่งถึงห่างไกลที่สองก็ไม่เคยเรียกร้อง ขอเป็นคนสุดท้ายที่ได้รักอาจจะไม่ใช่วันนี้แต่ยังหวังให้เป็นพรุ่งนี้ทำได้เพียงแค่นี้แค่รอเรื่อยไป อาจจะไม่ได้ความรักแค่คอยเธอคิดถึงก็ดีใจจะขอมากไปไหม นานานา ถ้าเธอไม่ มีใคร เธอจะรู้ว่ามีคนหนึ่งที่อยากขอ แม้ไม่ใช่ที่หนึ่งถึงห่างไกลที่สอง ก็ไม่เคยเรียกร้อง ขอเป็นคนสุดท้ายที่ได้ รักเธอ
ไม่ว่าเธอรักเขาหรือเธอรักฉันไม่ว่าฉันรักเธอหรือเรารักกันไม่ว่าความรักนี้หรือความรักนั้นไม่ว่าฉันคู่เธอหรือใครคู่กันในทุกๆครั้งที่รักมันเกิดขึ้นผิดเวลาในทุกๆครั้งที่เราแทรกใครเข้ามาในทุกๆครั้งที่เราใฝ่ปรารถนาของที่ไม่ควรสักคน ในทุกๆครั้งเราต่างก็หลอกตัวเองว่ารักกันมันไม่ผิดดีแล้วไม่สนก็โทษฟ้าโทษชะตาโทษความรักว่าเล่นอะไรกับเราสองคนแต่ว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามจากฟ้า ล้ำค่าในตัวเองเสมอ ก็มีแต่ฉันและเธอและเขาและใครที่ใช้คำว่าความรัก จนผิดจนดูไม่ดี สิ่งที่ทำร้ายทุกคนวันนี้ คือความต้องการทนทรมานโดยไม่แคร์และไม่สนผิดถูกและชั่วดี วันที่เธอรักเขาหรือเธอรักฉันทำไมมันยังต้องการโบยบินไปทุกวันหยุดตัวเองไม่ไหวห้ามใจก็ไม่ไหวคนข้างกายที่มีทำไมยังนานยังไม่ใช่ในทุกๆครั้งที่รักมันเกิดขึ้นผิดเวลาในทุกๆครั้งที่เราแทรกใครเข้ามาในทุกๆครั้งที่เราไปปรารถนาคนที่ไม่ควรสักคน ในทุกๆครั้งเราต่างก็หลอกตัวเองว่ารักกันมันไม่ผิดดีแล้วไม่ สนก็โทษฟ้าโทษชะตาโทษความรักว่าเล่นอะไรกับเราสองคนแต่ว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามจากฟ้า ล้ำค่าในตัวเองเสมอ ก็มีแต่ฉันและเธอและเขาและใครที่ใช้คำว่าความรัก จนผิดจนดูไม่ดี สิ่งที่ทำร้ายทุกคนวันนี้ คือความต้องการทนทรมานโดยไม่แคร์และไม่สนผิดถูกและชั่วดี ในทุกๆครั้งเราต่างก็หลอกตัวเองว่ารักกันมันไม่ผิดดีแล้วไม่สนก็โทษฟ้าโทษชะตาโทษความรักว่าเล่นอะไรกับเราสองคน ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามจากฟ้า ล้ำค่าในตัวเองเสมอ ก็มีแต่ฉันและเธอและเขาและใครที่ใช้คำว่าความรัก จนผิดจนดูไม่ดี สิ่งที่ทำร้ายทุกคนวันนี้ คือความต้องการทนทรมานโดยไม่แคร์และไม่สนผิดถูกและชั่วดี